สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูที่เคารพนะคะ วันนี้พวกเราก็จะมาทำโครงการภูมิปัญญาท้องถิ่นอีสานเกี่ยวกับปลาร้าบองนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ส่วนประกอบที่สำคัญประกอบด้วย 1. หอมแดง 3 กิโลกรัม กระเทียม 3 กิโลกรัม ปลาร้าบด 5 กิโลกรัม มะเขือเทศ 1 กิโลกรัม และพริกป่น มะขามเปียก และน้ำตาลอย่างละครึ่งกิโลค่ะ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นแรกคืออบหอมแดงและกระเทียมให้สุกจนมีกลิ่นหอมออกมา ใช้เวลาประมาณ 30 นาที โดยระหว่างนั้นก็คอยพลิกให้ไม่ไหม้ค่ะ ต่อมาเมื่ออบเสร็จก็จะนำไปปั่นนะคะ ปั่นจนละเอียดพอประมาณ โดยค่อยๆปั่นให้ครบค่ะ
ดูดิ เป็นไหมนี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวออก มันละเอียดไหม
พอปั่นเสร็จแล้วก็จะเอามาลงกระทะ เพื่อผัดต่อให้เนื้อปลาร้าบด และหอมแดงกับกระเทียมรวมถึงพริกป่น มะขามเปียก น้ำตาล คลุกเคล้าให้เข้ากัน เริ่มจากใส่พริกป่นและน้ำตาลลงไปในกระทะก่อน
น้ำตาล ผงนัวผงนัวสูตรพิเศษ นี่เป็นสูตรพิเศษนะคะ
ตามด้วยปลาร้าบด 5 กิโลกรัมที่เตรียมไว้ โดยใช้เวลาประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมสุกและเข้ากันได้ดี
มันจะยังไงอยู่นะ ใช้มือ
พอคนไปเรื่อยๆ ปลาร้าบองที่อยู่ในกระทะของเราก็จะเดือดจนมีกลิ่นหอมของพวกพริกและกระเทียมออกมา ไม่มีกลิ่นคาวปลาร้าเหมือนก่อนนำลงกระทะ หลังจากเสร็จเราก็จะพักให้เย็นสักพักก่อนที่จะนำมาชั่งและบรรจุ ลงกระปุก ครั้งนี้เราได้มาประมาณ 10 กิโลค่ะ และนี่คือปลาร้าบองที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ รสชาติออกเค็มนำและมีกลิ่นหอม แต่เนื้อของปลาร้าบองมีลักษณะเหลวกว่าที่อื่น เหมาะกับการนำไปคลุกข้าว และใช้จิ้มผักกินค่ะ